โดนของป๋าโดนของแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโดนแล้วครับ อ้าวโอ้โห้
โอ
โอ้เขาไงครับ เนี่ยตากว่าป๋า เอา นะฮะ
เออเขามาเยี่ยมเราตอนเย็น
เออ
ขอบคุณครับ
อ้าวออกน้ำมันแล้วป๋า ครับ ป๋าละว่ามันหมานครับ นักบอกเนี่ยเป๊ก นักโยเป๊ก เป่งเปล่าเป่งเปล่า เป่งเปล่า อยู่อยู่เป้ง โอ้โจกครับโจกเอาขึ้นเนี่ย โจกเนี่ย
กระจกครับผมกระจกน้อย
โอ้ อ้าวพอได้หลับอยู่ดอก สัมผัสปลายเบิ่งป๋าอยู่อยู่อยู่ป๋า อยู่อยู่ครับ
ไอ้กระโจก
ไปข้างนอกครับ
รอสักก่อนเอาไว้ใจนะโอ้ยสกางสกาง
รุนแรง สกาง
กลางย่องย่องเนาะ
โอ้กินรุนแรงแท้ เออ เอาอยู่ขึ้นในป่าอยู่ขึ้นในอยู่ขึ้นใส่โคตรเนี่ยที่หลังนี่เออเอ้าป่าว่ามันหมาน เปียครับพี่น้องเปียครับ
อู้อู้อู้สวย
ครับ
สวยสวยนกเขาอ่ะ
คือครับหวานแน่นอนครับพี่น้อง
โอ้ยมันขอเปิดซ้ำอีกไหมมันหลากแลนมัน แลนอย่างเดียว
พูดถึงวะ
อ่อนโพด
อ๋อนี่ครับพี่น้องเนาะ
เขา
ตักในเปีย ตักในเปีย
มามันขึ้นมา เต้มากินบายมันขึ้นมาจะไปขวางใส่ทั้งน่ะ โอ้ยกำยกขึ้นรวดอยู่
โอ้พี่น้องไปเลยครับ
เอ้ย กำ
ถึงนี่ว่าเป้ง
เกิน มันจ่องขึ้นรวด
ตักคะแนนบ่ขึ้น
โอ้ยกอดถึงหางถึงหัวยกขึ้นเลย
เออพี่น้อง เอาหัวก็หางเลยครับ
ก้อนเนี่ย
ดูแล้วครับ เปียครับพี่น้องเปียครับ
อู้อู้สวย
ครับ
สวยสวยนกเขาอ่ะ
คือครับหวานแน่นอนครับพี่น้อง
โอ้ยมันขอเปิดซ้ำอีกไหมมันหลากแลนมัน แลนอย่างเดียว
พูดถึงวะ
อ่อนโพด
อ๋อนุ่งครับพี่น้องเนาะ
เขา
ตักในเป่ง ตักในเป่ง
มันมามันขึ้นมา ไม่ใช่มากินบายมันขึ้นมาที่เป็นของใส่ทั้งน่ะ โอ้ยกำมันคือรวดอยู่
โอ้พี่น้องไปเลยครับ
เอ้ย กำ
ถึงนี่ว่าเป่ง
เกิน มันจ่องขึ้นรวด
ตักในเมื่อคืน
โอ้ยกอดถึงหางถึงหัวยกขึ้นเลย
เอ
ขึ้นเลย้
ยพี่น้อง เอาหัวก็หางเลยครับ
ก้อนเนี่ย
ดูแล้วครับ
อีกกำอู้ท้องยางอ้วนเลย
เดี๋ยว เอาใส่ก่อน
จำ
เปี้ยโอ้ตัวหน่อยเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ
เออก็
เอาขึ้นเบิดเอาขึ้นเบิด
อุ้ยหย่องก็จะเอาเนี่ยนี่ขึ้นตัวใหญ่เนี่ย สัตว์หน่อยโอ้ โอ้พี่น้องครับ สัตว์หน่อย การหาอยู่หากินคนเฮา ตัวหน่อยตัวใหญ่ครับโอ้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับหางแดงคือเก่าแล้วครับ ปวดเปอร์ โอ้ครับพี่น้อง
เอาวัดควายปวดว่า
ครับ
แห้งๆที่กัน
โดนครับพี่น้องโดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้องตัวแรก เอ้าปากกาครับพี่น้องยังสิก็มี
โอ้ยข่อยคิดจะทั้งกระโดน้
โอ เปี้ยงครับ
อู้ อู้อู้อู้
เปี้ยงครับพี่น้อง
เอากล่องช็อตนี่ ตกเขาเนี่ย
คืออยู่ครับ คือนกเขาอยู่ดินๆแนวนี้นกเขาอีกำครับพี่น้อง เบิ่งให้เปี
อะไร
เปีเบิ่งอันนี้เปี อยู่อยู่
โอ้ยกำอยู่
โอ้อีกำครับอีกำครับ ครับตัวนี้สีก็คือขึ้นมาแน่ครับ
จะจอมละ มันร่วน
เปี้ยงอยู่นะ
โอ้โอ้
เปี้ยงอยู่นะอยู่ครับพี่น้องอยู่อีกแล้วครับปลายังครับมาชมครับ เอาอีไทยครับ
ข่อยคิดข่อยยังบ่ได้จักเทื่อ
ไป
<laughs> จักปากกาว่าอีไทยแล้วบาทนี่โอ้ข่อยคิด
แต่ของแปลกๆพี่น้อง
เออข่อยคิดอยู่ตอนโดนว่าได้ได้ เอาต้องกินนี่ว่าคือได้ปากกากับอีไทย
อ้าว อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ ไปเนาะพี่น้อง หางแดงเนาะอ๋อสกลางครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ เดี๋ยวก้าวครับพี่น้อง
กระดิ่งเดียวหรือว่า
เดี๋ยวก่อนนี้ครับ พ่อโตได้เป็นอย่างเด้อ เบี่ยงเบี่ยงครับพี่น้อง
เรียบร้อย
อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ ตัวบุญใหญ่ครับ นี่ครับใส่เดียวกันเบิดครับพี่น้องมื้อนี้ อ้าวกัดหาอยู่หากินซ้ำอีกละ อยู่เนาะป๋า
ไปไหน
ครับอยู่คืออยู่
กลาง
ก็ไงวะ ลูกเขาวะ โอ้ นะครับว่านะครับตัวนี้ตัวแรกครับจอมน้อย
อะไรสี่
จำน้อย นะ กลางคือครับ นะครับพี่น้องอู้ แห้งเลย กลางครับอู้มันแห้งน้ำหนาวครับ อ้าวมาแล้วครับ คือตัวสั่นครับ โอ้ย
เอาจังไหนจังไหนถึงเมื่อบ่
เมื่อเมื่อเมื่อเอาครับพอแล้วเรียกอยู่ครับมื้อนี้
เอามาผ่านนี่ดิ ไป
ครับ